ครับ
มาดูความคืบหน้ากรณีพ่อทำร้ายลูกสาวตัวเองวัย3 ขวบเพื่อประชดเมียค่ะ ล่าสุดตำรวจจับตัวพ่อใจร้ายได้แล้วค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อยุธยานะคะ หลังจากมีภาพและคลิปวิดีโอพ่อทำร้ายลูกวัย3 ขวบประชดเมีย มีการแชร์ผ่านโซเชียลค่ะ ล่าสุดเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา คุมตัวนายทศพลแม้นพรหมอายุ 30 ปี ชาวจังหวัดชัยภูมิได้แล้วนะคะ ที่บ้านเช่าแห่งหนึ่งในพื้นที่หมู่ 2 ตำบลโพเอนอำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพร้อมลูกสาววัย3 ขวบมาสอบสวนค่ะ ด้านพันตำรวจเอกธีรวุฒิแสงมณีผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรท่าเรือเปิดเผยว่าเบื้องต้นนายทศพลคนที่เป็นพ่อเนี่ยยอมรับนะคะว่าก่อเหตุจริง อ้างว่าทำลงไปเพราะว่าอยากจะเจอหน้าเมีย ซึ่งที่ผ่านมาเขาบอกไม่ได้เจอหน้ากันเลยเพราะว่าถูกกีดกันจากพ่อตาแม่ยายและที่เขาทำลงไปไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายลูกแค่เรียกร้องความสนใจจากเมียค่ะและคิดว่าเมื่อเมียตัวเองเห็นรูปลูกแล้วจะยอมมาพบหน้าก็เลยถ่ายคลิปส่งไปให้ญาติเมียที่อยู่ที่จังหวัดชัยภูมิหวังให้ญาติเนี่ยส่งต่อให้เมียดูอีกทีหนึ่งจากนั้นลงคลิปใน TikTok จนกระทั่งมีสื่อนำเสนอข่าวซึ่งทางตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหากับนายทศพลนะคะเพราะว่าต้องส่งตัวเด็กหญิงวัย3 ขวบเนี่ยไปตรวจสภาพร่างกายให้ละเอียดก่อนค่ะด้านนางสาวจิรารัตน์ภูแชมโชติอายุ 23 ปีแม่ของเด็กนะคะยืนยันเลยว่าจะดำเนินคดีเอาผิดกับอดีตสามีตามกฎหมายและจะรับลูกสาวไปอยู่กับตัวเองไม่คิดจะคืนดีกับสามีคนนี้อีกค่ะซึ่งที่ผ่านมาตัวเองก็ถูกอดีตสามีทำร้ายทุบตีมาโดยตลอดจนกระทั่ง2 เดือนที่ผ่านมาถูกทำร้ายอย่างรุนแรงถึงขั้นขึ้นโรงพักกันเลยนะแล้วก็มีการไกล่เกลี่ยว่าขอแยกทางกันดีกว่าและตกลงกันแล้วว่านายทศพลเนี่ยจะขอเอาลูกไปเลี้ยงเองที่ตัวเองตัดสินใจยกลูกให้ไปเพราะว่าถ้าเขาไม่ได้ลูกไปก็จะตามมารังควานตัวเองอีกนี่คือเหตุผลที่ให้ไปนะหลังจากเลิกกันแล้วก็หนีไปอยู่กับพ่อแม่ที่สระบุรีแต่ตัวนายทศพลยังไม่ยอมเลิกราตามไปรังควานตัวเองและครอบครัวจนกระทั่งเกิดเหตุการณ์ที่นายทศพลเนี่ยทำร้ายร่างกายลูกสาวและขู่จะฆ่าซึ่งตัวเองเนี่ยคนเป็นแม่นะ
ครับ ครับ
ตกใจมากทางฝั่งพ่อตาค่ะนายทองมาภูแชมโชติบอกว่าหลังจากที่ลูกสาวขอกลับมาอยู่ด้วยทางครอบครัวก็ถูกนายทศพลเนี่ยข่มขู่บอกว่าเดี๋ยวจะฆ่าล้างครัวเลยตนเองก็บอกตลอดว่าถ้าอยู่ไม่ได้ก็เลิกลากันไปเถอะอย่าตามมาราวีกันอีกเลยค่ะ
ถามจริงห่วงหลานไหม
ห่วงครับ แต่ไม่อยากมีเรื่องก็เลย ปล่อย ปล่อยให้มา อยู่ด้วยกันลองดู
วันนี้น่าจะมีอีกสักครั้งไหม
<laughs>
ให้โอกาสไหม
ให้โอกาสไหม
ไม่ครับ ไม่ ถ้า เอาแต่หลานไปนะครับ
อื
ครูกลับกับ
ก็บอกอีกนะว่ายืนยันแล้วว่าเดี๋ยวจะเอาหลานไปอยู่ด้วยแล้วไม่ให้อยู่กับพ่อแล้วนะคะแล้วก็จะไม่ขอทนกับพฤติกรรมอดีตลูกเขยอีกต่อไปแล้ว
ครับ
และจะไม่ให้อภัยด้วยค่ะ
ล่าสุดเราได้มีโอกาสไปคุยกับเพื่อนบ้านของนายทศพลนะครับเพื่อนบ้านบอกว่าเอาจริงๆทศพลเขาเป็นคนที่รักลูกมากๆเลยนะแล้วลูกก็ติดตัวเขาด้วยหมายความว่าลูกก็ติดคุณพ่อที่ผ่านมาเนี่ย เหมือนว่าเขาดูแลลูกสาวอย่างดีมาโดยตลอดไม่เคยให้อดอยากพอมาเห็นภาพข่าวเห็นคลิปรู้สึกตกใจแล้วก็ไม่คิดว่าทศพลจะทำกับลูกสาวแบบนี้ตามในคลิปได้ เชื่อว่าน่าจะเกิดจากความเครียดนะครับเพราะว่าภรรยาเนี่ยหนีไปแล้วก็ทิ้งให้ตัวของทศพลอยู่กับลูกยอมรับว่าที่ผ่านมาเคยเห็นนะว่าตอนที่เขาอยู่ด้วยกันเนี่ยเขาก็ทะเลาะกันบ้าง
ค่ะ
ฝ่ายชายลงมือทุบตีฝ่ายหญิงก็มีบ้างเข้าใจว่าฝ่ายหญิงคงจะทนไม่ไหวก็เลยหนีไปครับ
จริง
ค่ะ
ส่วนตัวลูกอ่ะเขาเคยได้ยินเขาทำร้ายลูกไหม
ไม่นะคะลูกไม่เลย
เขาเป็น
เขาก็รักลูกเขานะคะ
เขาเป็นคนรักลูกใช่ไหม
รักลูกรักเดือนกว่าที่เมียทิ้งไปก็อยู่กับพ่อนะคะก็ดูของมันเองคนเดียวอย่างเงี้ยมันอาจจะน้อยใจเมียเนาะอยากเรียกร้องความสนใจอะไรเงี้ยแต่ก็ดูแลของมันเองเลยนะ
อืม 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 อืมอืม
ดูแลคนเดียวด้วย
ซึ่งล่าสุดนะครับตำรวจมีการจับตัวนายณัฐ ทศพลนะครับไปตรวจฉี่ปรากฏว่าผลออกมาเป็นฉี่ม่วงนะครับก็คือมีสารเสพติดในร่างกายโดนไป2ข้อหาในเบื้องต้นนะครับข้อหาเกี่ยวกับสารเสพติดและข้อหาความผิดเกี่ยวกับพรบคอมพิวเตอร์นะครับที่มีการเผยแพร่คลิปตอนที่ทำร้ายร่างกายลูกนั่นเอง
ค่ะ
ครับ
ส่วนข้อหาอื่นๆ เดี๋ยวรอดูผลใบรับรองแพทย์จากคุณหมอก่อนว่าลูกเนี่ยบาดเจ็บตรงไหนบ้างแล้วก็จะมีการแจ้งข้อกล่าวหาต่อไปนะครับ
ค่ะ
ครับผม
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ